ของน้องจ๊ะโอ๋แซ่บนัวพี่น้องคะ เช้านี้ก็แวะมาทักทาย สวัสดีในวันหยุดพี่น้องคะ ทางกรุงเทพฯ ก็อากาศหนาวอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง เช้านี้ก็รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วพี่น้องคะ ก็รอเตรียม เดี๋ยวต้องทำอาหารเช้าอีกทีหนึ่ง แวะมาทักทายน้องจ๊ะโอ๋ได้เด้อพี่น้องครับ น้องจ๊ะโอ๋ก็เปิดช่องมาได้เดือนกว่าๆ แล้วพี่น้องคะ เดือนกว่าๆ จะเข้า 2 เดือนแล้ว ก็ขอบคุณเอื้อยๆ อ้ายทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจทุกคลิปเด้อพี่น้องครับ ก็อาจจะมี <laughs> คลิปที่มักแน่บ่มักแน่พี่น้องคะ ก็ปนกันไปพี่น้องคะ เพราะว่าน้องจ๊ะโอ๋ก็ยังจับแนวทางบ่ได้เนาะพี่น้องว่า เอ๊ะ เฮ็ดคลิปจั่งใดเนาะ มันจั่งสิปัง เฮ็ดคลิปจั่งใดเนาะ จั่งสิแตกแสนแตกล้านคือเขาเจ้าพี่น้องคะ ก็มือใหม่เนาะพี่น้องครับ ก็แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แวะมาชมคลิปให้น้องจ๊ะโอ๋เรื่อยๆ พี่น้องครับ ถ้าแวะผ่านไปผ่านมาก็ขอบคุณหลายพี่น้องครับ ที่แวะเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พี่น้องครับ อากาศมันหนาวพี่น้องอยู่ข้างนอก มาอยู่ข้างในดีกว่าพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ เจ็ดคนดูที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจน้องจ๊ะโอ๋ น้องจ๊ะโอ๋แซ่บนัวพี่น้องคะ เช้านี้ทางกรุงเทพฯ ก็อากาศเย็นคือเก่าพี่น้องคะ มากินกาแฟฮ้อนๆ นำกันเด้อพี่น้องคะ วันนี้ก็วันหยุดวันอาทิตย์แล้ว วันที่ 17 ที่ผ่านมาพี่น้องครับ ไผดวงดีโชคดีก็ดีใจนำเด้อพี่น้องครับ ไผดวงบ่ดีก็งวดหน้ามีใหม่พี่น้อง บ่ต้องย้าน เดือนหนึ่งเพิ่นเปิดสอบสองเทื่อ <laughs> น้องโจก็เปิดช่องมาได้เดือนกว่าจะเข้า 2 เดือนแล้วพี่น้องขาก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องครับ คลิปใดเด้งมาหน้าบ้านข่อยพี่น้องขาน้องโจก็สิแวะเบิ่งให้สู่หลังเด้อพี่น้องครับ อาจจะว่าคลิปน้องโจแบบบางคลิปก็น้องโจยังจับทางบ่ถูกพี่น้องครับว่า เอ๊ะคลิปมันต้องเป็นจั่งใดมันจะเป็นแนวใดตลกบ่เฮ็ดกับข้าวบ่ท่องเที่ยวบ่พี่น้องครับน้องโจก็เลยแบบเฮ็ดปะปนกันไปพี่น้องครับ ก็ทำแบบปะปนกันไปว่าแบบเพื่อแบบบ่ให้เอื่อยอายหรือว่าทุกคนที่เขามาเบิ่งมาเยี่ยมบ้านของน้องจ๊ะโอ๋เด้อพี่น้องจะบ่เบื่ออาจสิมีเฮ็ดขนมแหน่เฮ็ดอาหารแหน่พาเที่ยวแหน่พาเลาะแหน่พาม่วนแหน่พี่น้องครับอาจจะมีแบบตลกปนเฮฮาปนกันไปเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องครับก็ <coughs> แล้วก็ โอ๊ยขอโทษขอบคุณทุกคนครับที่เขาแวะมาเบิ่งคลิป แวะมาทักทายกัน แวะมาให้กำลังใจกันพี่น้องต้องขอบคุณหลายๆเด้อครับ พี่น้องน้องโจก็ยังศึกษากฎเกณฑ์ของเพิ่นยังบ่ท่องแท้พี่น้องครับว่าตกลงจนกว่าเฮาจะสร้างรายได้ของ YouTube เฮาจะมีคนติดตามกี่คนแล้วเฮาได้เก็บชั่วโมงกี่ชั่วโมงพี่น้องครับ ก็คือซึ่งน้องโจก็เข้าไปเบิ่งพี่อยู่จังหวัดอะไรครับอ๋อบ้านเกิดพี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องขาบ้านเกิดน้องโจอยู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องขาแต่ก็มาทำงานอยู่กรุงเทพพี่น้องครับ น้องน้ำฝนอยู่จังหวัดอะไรคะมาทานกาแฟกับพี่เด้อทางบ้านอากาศหนาวไหมลูก ทางบ้านอากาศหนาวไหมคะบ้านเฮาคือสิหนาวเด้อพี่น้องคะก็คือบ้านอยู่ทางศรีสะเกษบุรีรัมย์เห็นเพิ่นว่าก็หนาวแล้วพี่น้องขาก็หนาวแล้วน้องโจก็เป็นคนที่เว้าบ่ให้เก่งเด้อพี่น้องชัยภูมิค่ะว้าว Hi Hello Hi Good morning ว้าวชัยภูมิหนาวบ่ครับชัยภูมิหนาวไหมคะพี่ว่าน่าจะหนาวเนาะขนาดกรุงเทพก็ตอนเช้าๆก็ลมเย็นก็มีลมแบบอากาศหนาวเลยล่ะหนูต้องใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องคะ <laughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อน้องน้องน้ำฝนค่ะ เดี๋ยวพี่แวะไปเยี่ยมบ้าน ก็2 บวก 2นะครับ กระต่ายค่ะ2 บวก 2เท่ากับกระต่ายน้อยน่ารัก <laughs> ใครเอ่ย2 บวก 2เท่ากับบอกเลยว่ากันเป็นกระต่ายน้อยน่ารักพี่น้องคะ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เขามาเป็นกำลังใจมาพูดมาคุยกับน้องจ๊ะโอ๋เด้อพี่น้องคะ สวัสดีครับ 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 คุณมีนา สวัสดีวันอาทิตย์เด้อพี่น้องครับวันนี้ก็เห็นอากาศหนาวคือกันพี่น้องครับต่างจังหวัดคือสิหนาวแฮงเนาะพี่น้องครับใดๆก็ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันแน่เด้อพี่น้องเด้อ อ๋อพิมพ์ชา ขอให้หายเร็วนะครับ น้องน้ำฝน ไปทำอะไรมาแขนหักขับรถบนนอ ขับรถล้มใช่ไหมหรือไปคือปีนต้นไม้หรือไปทำอะไรมาเอ่ยขอให้หายเร็วนะคะ <laughs> Hello, good morning everybody. How are you today? ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมบ้านเข้ามาทักทายกับน้องจ๊ะโอ๋ด้วยพี่น้องครับ หนูเป็นคนที่ว่า พูดไทยบ่คล่องพี่น้องขาก็คือน้องจ๊ะโอ๋จะพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงพี่น้องขาก็คือสังเกตว่าเวลาพูดมันจะออกแบบว่าคนไทยบอคนเขมรบอคนพม่าบอพี่น้องครับ บอกเลยว่าน้องจ๊ะโอ๋ล้มค่ะอ๋อ ขอให้หายเร็วนะครับน้องน้ำฝนคะก็ หลายคนทักพี่น้องคะหลายคนทักน้องจ๊ะโอ๋ บ่อยมากพี่น้องคะตกลงคนไทยไหมทำไมพูดไทยไม่ค่อยชัดเจน <laughs> พูดไทยไม่คล่องเลยพูดไทยไม่แข็งแรง ก็อยากจะบอกว่า บูพี่น้องขาก็คือน้องจ๊ะโอ๋เป็นตั้งแต่เด็กหน่อยเลยพี่น้องขาคือจะพูดไทยไม่ค่อยชัดพี่น้องขาพูดไทยไม่ค่อยชัดก็อาจจะออกเสียงแบบสำเนียงแบบว่าคนพม่าแน่ <laughs> คนเขมรแน่ทางสุรินทร์ก็คือถ้าน้องจ๊ะโอ๋ว่ามาปุ๊บก็คือทุกคนพอฟังสำเนียงปุ๊บจะรู้ว่า เอ๊ะ เป็นคนสุรินทร์ไหมเป็นคนบุรีรัมย์ไหมเป็นคนศรีสะเกษไหม อิสลาฮาน อิสลาฮาน ก็เป็นคนเว้าไทยบ่ค่อยคล่องพี่น้องคะ พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง อาจจะมีติดรอเรือแน่ <laughs> บอกเลยว่า ขนาด พี่น้องคะ จำได้ว่าตอนที่เป็นวัยรุ่นเนาะพี่น้องคะ ตอนที่เป็นวัยรุ่น เข้ามาทำงานที่กรุงเทพฯใหม่ๆพี่น้องคะ แล้วก็หน้าตาเนาะพี่น้องคะ หน้าตาข่อยเพิ่นว่า เอ๊ะ เขมรพม่าบ่ เป็นคนต่างประเทศบ่ หนูเคยโดนให้ร้องเพลงชาติเด้อพี่น้องคะ ตำรวจเพิ่นให้ข่อยร้องเพลงชาติพี่น้องคะ ดีที่ว่าข่อยฮ้องเพลงชาติได้ จั่งซั้นข่อยตายพี่น้อง <laughs> อ๋อ ก็น้องโจอาจจะพูด หนูพูดบ่ค่อยเก่งเด้อพี่น้องคะ หนูจะเป็นคนขี้อายพี่น้องคะ น้องโจเป็นคนขี้อาย พูดบ่ค่อยเก่ง อายกล้องเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถือสากันเด้อค่ะ พูดได้หลายภาษาไหมคะ <laughs> ได้ไม่หลายภาษาครับ อังกฤษพอได้เด้อพี่น้องค่ะ ภาษาลาวได้อยู่ ที่บ้านพี่ก็จะพูดภาษาส่วยพี่น้องคะ ที่บ้านจะพูดภาษาส่วย ถามว่าพูดเขมรได้ไหม พูดได้ไหม จะใช้คำว่าพูดเป็นคำๆได้ไหม บอกเลยว่าถ้าพูดเป็นแบบคำๆพอได้ แต่ถ้าพูดแบบเป็นประโยคอันนี้ไม่ได้ แล้วก็ภาษาเขมรก็พอฟังเวลาเขาพูดมา เราพอรู้ว่า เอ๊ะ เขาพูดว่าอะไร เพราะว่าภาษาเขมรทางสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ บางทีสำเนียงแล้วก็บางคำอ่ะ มันจะคล้ายๆกับภาษาส่วย ก็เราก็พอจับใจความได้ว่า เออ เขาน่าจะพูดเกี่ยวกับนี้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ให้แบบพูดแบบว่าเป็นประโยคประโยคแบบว่าคุยทักทายอะไรก็น่าจะยาก แต่ว่าก็พอไปฟัง พอไปนั่งเม้าท์มอยได้ว่า เอ๊ะ คนนี้ก็พูดเกี่ยวกับอะไร คนนี้เขานินทาเราหรือเปล่า ประมาณนี้ <laughs> ขอบคุณครับ น้องน้ำฝนเรียนอยู่ชั้นไหนครับ ทำงานหรือยังเอ่ย ทำงานหรือยังคะ หรือว่าเรียนอยู่ชั้นไหนเอ่ยลูก ขอบคุณน้องน้ำฝนนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายพี่จ๊ะโอ๋เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณนะครับ ที่แวะเข้าเบิ่งพี่บ้าไลฟ์สดพี่น้อง <laughs> ก็จ๊ะโอ๋ก็เปิดช่องมาได้ยังไม่ถึง 2 เดือนพี่น้องขา ก็ยังไม่ถึง 2 เดือน ก็หลังคาบ้านก็ยังมีบ่หลายพี่น้องครับ แล้วก็ยังบ่ทันได้สร้างรายได้จากบ้านหลังใหม่พี่น้องครับ ก็จั่งใดขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะโอ๋แหน่นะครับพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ คือฝากหัวใจดวงน้อยๆ ดวงนี้กับทุกคนแหน่นะครับเนาะ ฮักจ๊ะโอ๋น้อยๆ ฮักดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็เลยน้องจ๊ะโอ๋ยังบ่ฮู้ว่า เอ๊ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์พี่น้องครับ เฮาต้องลงคลิปกี่คลิป เฮาต้องไลฟ์สดทุกวันไหม เราต้องลงคลิปยาว คลิปยาวนี่คือต้องยาวกี่นาทีขึ้นไป มันถึงจะมีประสิทธิภาพครับพี่น้องครับ แต่ว่าพอคลิปสั้นก็คือน้องจ๊ะโอ๋ก็พอฮู้แหน่นะพี่น้องครับ คือยังว่าพี่น้องครับ ก็คือ อย่าว่าแต่ใครเลยพี่น้องครับ ก็คือถ้าคลิปยาวเกินไป บางเทื่อ บางครั้งเฮาก็เบิ่งบ่จบพี่น้องครับ บางเทื่อเฮาก็เบิ่งบ่จบ อย่าว่าแต่ไผพี่น้องครับ น้องจ๊ะโอ๋คือกันเด้อพี่น้องครับ บางเทื่อก็แวะไปเยี่ยมบ้านหมู่พี่น้องครับ แวะไปเยี่ยมบ้านหมู่ ถ้าคลิปใดว่า แต่ก่อนพี่น้องครับ ก็คือน้องจ๊ะโอ๋จะติดตามช่องที่ว่า หนึ่งก็คือบางเทื่อแบบเพิ่นอยู่ทางภาคลาวนะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่ทางภาคลาว อ๋อ <laughs> ขอบคุณนะครับ น้องน้ำฝนครับ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณหลายเด้อหล่าเด้อ <laughs> ขอบคุณ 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 โอ้ย ขอบคุณอีหลี อีหล่า ขอบคุณเด้อ ก็ยังบ่ น้องจ๊ะโอ๋ก็ยังบ่ฮู้ว่า เอ๊ะ คลิปยาวมันต้องรอกี่นาทีขึ้นไป มันถึงแบบว่าคนจะดูจบพี่น้องครับ แล้วก็การทำคลิปยาวนะพี่น้องครับ คือการทำคลิปยาว ถ้าแบบเฮาเฮ็ดออกมาดีก็คือคนก็สิเบิ่งให้เฮาจบพี่น้องครับ ถ้าแบบคลิปยาวแบบเฮาออกมาแล้วมันแบบมันบ่เป็นที่คนสิเบิ่งเฮานะพี่น้องครับ คนเขาจะดูเฮาจนจบ มันก็ยากพี่น้องเนาะ ก็คือ แต่ว่าน้องจ๊ะโอ๋มักตอนที่ แต่ก่อนน้องจ๊ะโอ๋จะติดตามช่องที่ว่าบางเทื่อเอื้อยอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งลาว แล้วก็น้องๆ ที่เพิ่นอยู่ฝั่งลาวพี่น้องครับ ก็คือเช้ามาแบบว่าเพิ่นก็แบบว่าถ่ายทอดเรื่องราวว่า มื้อนี้ฝั่งลาวเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ ช่วงที่ว่าเก็บเห็ด เพิ่นก็ออกทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องค่ะ ก็ไปดำนาไถนา ช่วงเก็บเห็ดเพิ่นก็ไปเก็บเห็ดออกทุ่งนาพี่น้องครับ ก็คือพอเฮาไปเบิ่งแล้วมัน เพิ่นถ่ายทอดเรื่องราวของเพิ่นแบบน่าติดตามพี่น้องครับ ก็คือนี่แหละคือถ้าแบบเฮ็ดคลิปยาวแบบนี้ก็คือน้องโจคิดว่าคนติดตามหลาย อย่างเช่นน้องโจเคยติดตามช่องหนึ่งที่ว่าอ้ายเป็นคนไทยเนาะ แล้วเพิ่นก็มักไปเที่ยวทางลาวพี่น้องครับ แล้วเพิ่นขับมอไซค์ไปเนาะพี่น้องครับ ก็คือไปเบิ่งวิถีชีวิตชุมชนของทางลาว เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ ได้แบบว่าทางชาวเขาพี่น้องครับ แบบเบิ่งแล้วแบบว่ามันน่าติดตาม แบบเพิ่นเฮ็ดแบบเป็น EP 1 EP 2 พี่น้องครับ แบบว่ามื้อนี้พาไปเที่ยวหมู่บ้านนี้ แล้วเบิ่งว่าหมู่บ้านนี้เพิ่นอยู่กันจั่งใดแหน่ วิถีชุมชนเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเดย์เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่พี่น้องครับ เคยว่าหนึ่งก็คือ <coughs> ถ้าไปเฮ็ดทำนองนี้หนูว่าคลิปยาวปังอยู่พี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ น้องโจว่าสำหรับไผที่เก่งด้านใดนะพี่น้องครับ ไผที่เก่งด้านให้ความรู้ เก่งด้านเรื่องพูด แล้วก็เก่งด้านเฮ็ดอาหารพี่น้องครับ ก็คือพวกนี้ถ้าเพิ่นเฮ็ดถนัดเฮ็ดคลิปยาวพี่น้องครับ น้องโจคิดว่าหนึ่งก็คือคลิปที่ออกมาพี่น้องครับ แล้วคนแบบว่าน่าติดตามพี่น้องครับ น่าติดตาม น่าแบบ เอ๊ะ มื้อนี้คนนี้แบบมีอิหยังมาให้เบิ่ง เอ๊ะ มื้อนี้คนนี้เพิ่นพาเฮ็ดอาหารแปลกๆ อิหยังแหน่ แล้วก็อีกคลิปยาวแบบอีกแบบหนึ่งที่ว่าน้องโจมักคือแบบบางเทื่อกินอาหาร แต่ก่อนมักคลิปที่ว่าเกี่ยวกับกินอาหาร แต่ว่าพอมาเดี๋ยวนี้คนเฮ็ดคลิปกินอาหารก็ดุพี่น้องขา ก็หลายอยู่ ก็คือบางช่องเพิ่นก็เฮ็ดโอเคอยู่ เพิ่นเฮ็ดดี แล้วก็แต่ว่าข้อยสิมักบางช่องที่เพิ่นว่าไปหาก่อนพี่น้องขา ก็ไปหา ไปท่งหอกท่งใน ไปไฮ่ก่อน แล้วก็ไปหาวัตถุดิบจากไฮ่จากนาที่เฮาเฮ็ด ที่เฮาปลูก ที่เฮามี แล้วค่อยมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วค่อยมานั่งกินนำกัน อันนี้ข้อยมักอยู่จั่งซี้พี่น้องครับ แต่น้องโอก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องครับ หนึ่งคือเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องโจโอสิเป็นคนที่เว้าบ่ให้เก่งพี่น้องครับ บางเทื่อพูดแล้วคนฟังเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องพี่น้องครับ <laughs> อีหลีพี่น้องครับ อันนี้น้องโจโอยอมรับเจ้าของว่าหนึ่งก็คือข้อเสียน้องโจโอคือบางเทื่อบางคนพูดเร็ว เป็นคนพูดเร็วพี่น้องครับ แล้วบางเทื่อเว้าไปแล้ว พูดไปแล้ว คนฟังเพิ่นบ่เข้าใจพี่น้อง <laughs> หรือเว้าจั่งซั้นว่าเป็นคนเว้าบ่ฮู้เรื่องจั่งซี้พี่น้องครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างคือน้องจ๊ะโอ๋เป็นคนขี้อาย ก็คือ โอเค ถ้าแบบว่าเว้าหน้ากล้องจั่งซี้ยังพอได้พี่น้องครับ แล้วแบบว่าถ้าแบบเวลาเฮ็ดงานนะพี่น้องครับ แต่ก่อนเวลาเราทำงานเนาะ ก็คือเพิ่นต้องให้เฮาแบบพรีเซนต์งานที่เฮาเฮ็ด พรีเซนต์ผลงาน หรือว่าอิหยังที่เฮาเฮ็ดแต่ละสัปดาห์ แต่ละวีค แต่ละไตรมาส แต่ละปีพี่น้องครับ เพราะว่าแต่ก่อนน้องจ๊ะโอ๋ก็เฮ็ดงานบัญชีเนาะ ทำงานบัญชี ก็ต้องแบบมารายงานทุกสัปดาห์ แล้วก็พอ 3 เดือนต้องมารายงานผลไตรมาสจั่งซี้พี่น้องครับ น้องจ๊ะโอ๋เป็นคนที่ว่าหนึ่ง เวลาพรีเซนต์พี่น้องครับ เวลาพรีเซนต์ต่อคนหน้าคนหลายๆ จะคนขี้อายพี่น้องครับ น้องจ๊ะโอ๋จะเป็นคนตื่นเต้น เวลาเว้าต่อหน้าคนหลายๆ แบบว่าจะเป็นคนแบบประหม่า ประหม่า แล้วก็แบบว่าบ่มั่นใจในตัวเจ้าของครับพี่น้องขา ก็คือน้องจ๊ะโอ๋จะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แบบตอนเรียนแล้วพี่น้องครับ แต่ว่ามักบ่ มักแบบอยากออกไปพรีเซนต์บ่ ถามเลยว่ามักหลายพี่น้องครับ แต่ว่าฝึกมา ฝึกแล้วฝึกอีก แบบพยายามเนี่ยฝึกว่า เอ๊ะ อันนี้พี่น้องคะ คือถ้าฝึกจั่งซี้ ฝึกต่อหน้ากล้อง ต่อหน้ากระจก มันเว้าได้อยู่ มันพูดได้อยู่ แต่พอแบบ พอไปเจอสถานการณ์จริงอย่าง แล้วเราไปพรีเซนต์งานต่อลูกค้าจั่งซี้พี่น้องครับ เลยแบบว่า จากที่เราเตรียมมา จากที่เราเตรียมข้อมูลมา พี่น้องครับ เว้าบ่ถูกจ้า ก็คือพรีเซนต์ไปปุ๊บพี่น้องครับ แล้วพอแบบเพิ่นถามกลับมาเนาะ เพิ่นถามกลับมาจั่งซี้ อ้าว อันนี้เราบ่ได้เตรียมข้อมูลมา เราตอบเพิ่นบ่ได้ พี่น้องครับ ไปบ่เป็นเลยบัดนี้ <laughs> ก็เลยแบบเป็นคนที่ว่าประหม่าหลาย แล้วก็ตื่นเต้นเวลาแบบพรีเซนต์ต่อหน้าคนหลายๆ พี่น้องครับ ก็คือถ้าแบบมาเว้าจั่งซี้ โอเค พอได้อยู่พี่น้องครับ ถ้าแบบมาเว้าแบบคนแบบนั่งแบบเป็นห้องแบบนี้ พี่น้อง เว้าบ่ได้จ้า ตื่นเต้นเด้อจ้า <laughs> ก็เลยตอนเด็กน้อยก็เป็นคนขี้อาย พี่น้องครับ เป็นคนขี้อาย เป็นคนเรียบร้อย แต่พอมาเฮ็ดคลิปพี่น้องขา ต้องแบบเต็มที่พี่น้องขา ต้องใส่เต็มที่ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะโอ๋ หนูไลฟ์สดกี่นาทีแล้ว 11 นาที พี่น้องเยอะมากเด้อ ก็น้องจ๊ะโอ๋ก็จะไลฟ์ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องครับ ก็คือก็ต้องขอตัวไปเตรียมอาหารเช้าก่อนพี่น้องครับ ก็คือเช้านี้ก็จะทำข้าวต้มทรงเครื่องครับพี่น้องครับ ที่นี่ทำเป็นข้าวต้มทรงเครื่องพี่น้องครับ ก็คืออากาศหนาวๆ ได้กินของร้อนพี่น้องครับ ไผแวะผ่านไปผ่านมาอยากมากินข้าวต้มทรงเครื่องกับน้องจ๊ะโอ๋ก็มาได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า อากาศหนาวปากแตกพี่น้อง อากาศมันแห้ง ทานข้าวกันยังเนาะพี่น้องคะ กินข้าวกันหรือยังเนาะ ก็วันหยุดนี้ก็น่าสิบางคนก็ตื่นสวยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือถ้าไผยังบ่ได้กินข้าวก็ตื่นกินข้าวเด้อ อันนี้ 9 โมง จะ 10 โมงเด้อพี่น้องคะ ตื่นได้แล้ว น้องจ๊ะโอ๋ก็ฝึกไลฟ์สดพี่น้องคะ ฝึกไลฟ์สด ฝึกเว้า เพราะว่าหนึ่งก็คือได้เก่งๆ พี่น้องคะ บางเทื่อพี่น้องก็คือเทื่อแรกที่น้องจ๊ะโอ๋ไลฟ์พี่น้องคะ คือถ้าไผที่ตื่นกล้อง อายกล้อง หรือว่าเวลาไลฟ์สดเด้อพี่น้องครับ ว่า เอ๊ะ ไลฟ์แล้วจะพูดยังไง จะหยัง แล้วคนสิเบิ่งเฮาบ่ พี่น้องครับ น้องจ๊ะโอ๋บอกเลยว่าบ่ต้องย้านพี่น้องครับ บ่ต้องย้าน น้องจ๊ะโอ๋ไลฟ์สดบ่มีไผเบิ่ง น้องจ๊ะโอ๋นั่งเว้าผู้เดียวพี่น้องคะ หนูก็นั่งพูดคนเดียว เว้าคนเดียว เต้นเฮฮาปาร์ตี้พี่น้องครับ ก็คือไลฟ์ชุบ ไลฟ์ไป ไผเบิ่งก็ ไผบ่เบิ่งเฮา เฮาก็เว้าคนผู้เดียวพี่น้องครับ ก็ฝึก <laughs> เว้าผู้เดียวคือผีบ้าพี่น้อง ข้อยเป็นดุพี่น้องครับ ไลฟ์แล้วก็บ่มีไผเบิ่ง ข้อยก็ไลฟ์ผู้เดียว ไลฟ์ผู้เดียว เต้นผู้เดียวพี่น้องครับ เว้าผู้เดียวคือผีบ้านี่ อย่าลืมกินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้องครับ อย่าลืมทานข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้าดีต่อสุขภาพเด้อพี่น้อง ข้อยกินกาแฟก่อน แล้วก็พอสักพักก็ไปกินข้าว <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวๆ พี่น้องคะ กินแบบ โอ้โห อาหารหวานๆ เนาะ คือสิแซ่บพี่น้องครับ ป่นกบ ป่นปลาพี่น้อง ป่นกบ ป่นปลา ปิ้งปลาเนาะพี่น้องครับ ก็คือจำได้ว่าตอนนี้น้อย ถ้าเป็นช่วงนี้พี่น้องนะ เป็นช่วงที่ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว เอาข้าวขึ้นเล้าแล้ว เอาข้าวขึ้นเล้า โอ้โห แต่ก่อนเนาะ ตอนที่ว่าอีพ่ออีแม่ยังอยู่เนาะพี่น้องคะ ตอนที่ว่าอีพ่ออีแม่ยังอยู่ พอแบบเช้ามาที่สวยแน่ อีพ่อก็เอาแห ไปหว่านแหอยู่สระพี่น้องคะ คือแต่ก่อนก็คือ นาทุกนาพี่น้อง แต่ก่อนก็คือ นาทุกบ้านหรือว่านาทุกบ้าน เพิ่นจะขุดสระไว้เด้อพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นจะขุดสระไว้เพื่อแบบว่าหนึ่งก็มันจะได้แบบมีน้ำ มีน้ำหดผัก หดพริก เพราะว่าแต่ก่อนแบบ ตอนนี้น้อยนะพี่น้องคะ คือแทบทุกนา แทบทุกบ้าน ทางภาคอีสานหรือว่าภาคอื่นบ่ฮู้เป็นคือภาคอีสานหรือบ่ ก็คือแต่คือว่าทางภาคเหนือคือสิเป็นพี่น้องครับ ก็คือเขาก็จะขุดสระเนาะ คือแบบว่าขุดสระไว้ พอแบบหน้าฝนมา ปลาก็เข้าสระพี่น้องครับ ปลาเข้าสระ พอแบบตึกหอกตึก พอแบบเกี่ยวข้าวแล้วก็จะพอแบบมีแบบ มีปลาในสระกินพี่น้องครับ แต่น้องโอแบบมักกินปลาอยู่บ้านเด้อพี่น้องครับ ก็คือแบบพอแบบเวลาเขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ มันก็จะมีแบบสูบปลาสระพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ ปลาหลายหลายพี่น้อง ปลาค่อ ปลาดุกเอ้ย โอ้ ปลาหลดพี่น้อง เอามาหมก เอามาลาบพี่น้องครับ เอามาลาบแน่ เอาแบบ แต่ก่อนเนาะ ก็คือปลาค่อเพิ่นก็จะเอามาต้มพี่น้องครับ เพิ่นเอามาต้ม ก็จะเอาใส่ใบ เพิ่นต้มยำปลาค่อใส่มดแดงพี่น้องครับ แซ่บหลายหลายพี่น้อง แล้วก็ลาบปลาพี่น้องครับ แต่ก่อนก็คืออีพ่อเพิ่นก็ลาบปลา ลาบปลากระเดิด ลาบปลากระดีให้กินพี่น้องครับ บอกเลยว่า โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องครับ บักนาวบ่มีเด้อ ก็เอาใส่มดแดงแทน ก็บีบขยำขยำ โอ้ย ว่าแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง บอกเลยเป็นอาหารที่ข้อยมักหลายพี่น้องครับ แล้วก็ปิ้งปลาเนาะ คือแต่ก่อนปลาแข็งหรือว่าปลาหมอ เพิ่นเอิ้นปลาหมอนะ เพิ่นเอิ้นปลาแข็งเนาะ แล้วก็ปลาดุกนาพี่น้องครับ เวลาย่าง โอ้ พี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บหลายพี่น้องครับ เวลาย่างแซ่บหลาย ปลานาเฮาเนาะพี่น้องครับ บอกเลย ถ้า แล้วก็พอไปได้หลายแน่ก็อีแม่เพิ่นก็เฮ็ดปลาแดก เพิ่นก็มักเฮ็ดปลาแดก แล้วก็ปลาบางปลาเพิ่นก็แผ่ เพิ่นก็แผ่แล้วก็ตากแดด ก็เฮ็ดแบบปลาแดดเดียว เอาไว้กินแบบช่วงแบบมีนาเมษาพี่น้อง โอ้ย ว่าแล้วคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คิดฮอดแบบตอนเป็นเด็กน้อย ถ้ามันย้อนเวลาไปได้ ข้อยก็ว่าดีดีเนาะ กี่นาทีแล้ว 27 นาที กี่โมงแล้วพี่น้องครับ 8 โมงครึ่ง พี่น้องครับ น้องโจขอโตไปทำอาหาร ไปเตรียมอาหารเช้าก่อนเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวพอสวยๆ หรือว่าเที่ยงๆ บ่ายๆ เย็นๆ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะมาเยี่ยมมายามบ้านน้องโจเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวน้องโจก็ ถ้าคลิปไผไลฟ์ไผผ่านหน้าบ้านข้อย ข้อยก็สิเข้าไปทักทายเด้อพี่น้องครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะครับ <laughs> ใช้สิบกันเด้อผม <laughs> ครับ อ้าย อ้ายคือมาหัวข้อยละบัดนี้ <laughs> สวัสดีครับ อ้ายสายสืบ กัญจนพงศ์ ก็ชื่อสายสืบล่ะ ชื่ออ้ายก็ดีแท้ <laughs> พี่น้อง ก็คือมีคนทักน้องโจโอว่า หน้าตาจั่งซี้เป็นอยู่บ่ พี่น้องจ๋า อันนี้โตแม่เลยเด้อจ้า <laughs> โอ๊ย ไปละพี่น้องครับ เดี๋ยวข้อยไปเฮ็ดกับข้าวก่อน เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เด้อครับ เด้อ ไปละ ขอบคุณนะครับ ไผที่แวะเข้ามาทักทายเด้อพี่น้อง ข้อยไปละ ไปเตรียมอาหารเช้าก่อน ไปกินข้าวเช้าก่อน หิวข้าวแล้ว ไปละ